ว้าว นี่แหละ
เจอแล้ว
ตัวต้องการเอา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  ได้กินไหมได้กินไหมเนี่ย ครับเซอร์ชา Channel ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ดูเพื่อนจับปลาในคลองเนาะ หาปลากินแลง วันนี้ มาลุ้นว่าจะได้ไหมเนาะจะจับปลาช่อน สายสุ่มสุ่ม สุ่มจับเอาเนาะ เขาเรียกสุ่มเนาะ ภาษา ชาวบ้านเขาเรียกสุ่ม ปลายังก่อนมันนี่ปลาช่อน วันนี้จะจับปลาช่อน จับปลาค่อใหญ่เนาะ นี่สุ่มสุ่ม สายสุ่ม สุ่มดักปลาทำไมมันบ่นี่ ดีกว่าเก่าแม่นบ่
ไว้แข็ง
อ่าทำใหม่ละทำใหม่แล้วเอาเนี้ย
ก่อนวันพี่
อ่าอ่ะ รอดูรอดู ว่าจะหมานไหม อ่ะฮะ คือระบ่คือระบ่ จะได้อยู่บ่เนาะปลาช่อนเนาะ
ปลาช่อน
หาปลาช่อน นะฮะ
โยน
ปลายังวะ คือเงียบแท้ โอ้โหโอ้โหทางนี้ มันตกใจเนาะ
มันหมานแท้
โอ้ยจะเจอไหมปลาช่อน
เออไปไหนหมด
จะได้กินไหม จะเจอไหมฮะฮะฮะ ฮะ ยังเนาะปลายังปลายัง เจอบ่เจอบ่
ปลานิน
ฮะ
ปลานิน
ปลานิล บ่ได้มาหาปลานิลมื้อนี้หาปลาช่อน ปลานิลก็เอาบ่
จับให้ดู
โอ้
ไม่เอา
ไม่เอา หาปลาช่อนไปแปะซะ อืม
โอ้ยมันมีประตูแล้ว
ฮะฮะฮะ ยังอีก
อะไร
ปลายังปลายัง
โอ้ยปลานิล
ปลานี่อีกแล้ว โอ้ยปลาอะไรปลาอะไร ปลานิลอีกแล้ว ตัวเดิมแหละ
ปลาก็ปลา
ยังไม่เจอเลย โอ้โหโอ้ นี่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 ฝั่งทางนี้ เออ เอาไปยังไปยัง ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรนี่
นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์
ปลายี่
เสียวอยู่ บอกก็ปล่อยตีเอาปลาช่อน ไว้ทีหลัง เออ รอปลาช่อนก่อน อืมอืม จะอยู่ฝั่งท่านี่แหละมั้งปลานี่ ปลาอะไรเอ่ย
โอ้ยปลานิล
ปลานิลอีกแล้ว
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห อ่ะ ปลาอะไร
ตัวเก่า
โอ้ตัวเดิม
โอ้ยบ่ทัน
มันปลาตัวเก่าจากนอ
นี่มันรวมกันอยู่นี่เหรอ
จากซุ่ม โอ้โอ้โอ้เจออีกตัวหนึ่ง ปลานิลอีกแล้ว เออไปได้ไปได้ไปได้ บ่ท่านอีกแล้ว
โอ้ยปลาคอ
ฮะ ปลาคอบ่หัน แม่นบ่
เยี่ยมปลาคอ
หาปลาช่อนไปแปะซะว่ะ
ยังเป็นตัวใหญ่
โอ้โอ้โอ้ ปลาอย่างปลาบึกบ่
ปลาช่อนก่อน
หาปลาช่อนไปแปะซะ
โอ้
โอ้โห ฮะฮะเป็นไดแม่นบ่บาดนี้
โอ้ย ตายแล้ว
อ๋อพูดพูดข้างหลัง ว้าโอ้ คือแค่คือดินแห้งแท้
ก่อนเนี่ย
ฮะ
โอ้
แม่นบ่
ใช่เลยตัวนี้
ใช่เลยใช่แล้วใช่แล้ว ปลาคอปลาคอ
จะเรียก
ปลาคอใหญ่
โอ้ยสองตัวผม หน่อยหนึ่งไงหนึ่ง
ก็ปล่อยมันไว้ที่ตัวหน่อย
เอา
เอาไว้บัดกินใหญ่พุ่น
มันสามปลาผม ไอ้เหรอ หัวมาทางไหน จับทางโมเมน
โอ้
หนึ่งตัวอ้อเดี๋ยวยังอีก
โอ้เป็นตัวใหญ่ตัวเต
มันจะ ปลานิล
นี่ปลานิลโอ้ย
ขวดใหญ่ก่อน
ฮะสามตัวบ่ติด ใหญ่บ่บาดนี้โอ้
โอ้
ตัวนี้โอ้ย มัวแต่อยากโชว์ลายนี่
อยากโชว์ ใช่ปะ
โอ้ย อ่ะ
แหมตัวใหม่ โอ้ยดิบาดเดียวไปจับ
โอ้ยไปแล้วบาดได้แล้วแล้วบาดนี้ ไปแล้วเท่านั้นแหละ ฮะฮะมันได้มันได้
เอาตัวใหม่
มันจะเจอบ่หรือบาทนี่
ไม้ไผ่อะ สามเมตร ผู้จะเอาไปเฮ็ดนะ ถ้าเม็ดกระปูพุ่นละเนาตัด จาก
จะใช่เลยนะ
มันจังไผ่ ดี
อือ
โอ้โหโอ้
โอ้
โอ้แม่ระบบาดนี่
อย่าโชว์โยนขึ้นมา
แม่นบ่แม่นบ่ จากโซ่จักหน่อยแล้วไอ้น้อ อ่า
เออตัวนี้ใหญ่เว้ย
ตัวใหญ่ๆแม่นบ่
เอาบาดนี้ล็อกดีๆนะ
เอา ล็อกดีๆเลยบ่บาดนี่ อ่า โอ้นี่เนาะ ตัวโตโตตัวบักใหญ่เลยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ อ๋อ
เอา
เออพูด
ได้แล้วเอาใส่ถังนี่สิ
อืม
ทางใส่ใส่
พูดอยู่ในรถ
แล้วเนาะนี่ได้แล้วตัวหนึ่ง เสียจากตัวจะนี่
หาที่มันพ่อ
โอ้
ปลายัง
ได้เป็นได้ไปยัง
ปลาอะไรโอ้ยปลานิล
ปลานิล
หมดสองส่วนปลายังอีก ปลาคอนะ
ปลาบึกปลาบึกอยู่เจอปลาบึก
โอ้ปลานิลบัดสอง
เขาไปแปะซากก็ได้ตัวปลานิลก็ได้
ตัวหน่อยนี่
อ๋อ มีแต่ปลานิล ปล่อยคืน ชอบการปลาช่อน ต้องการปลาช่อนอย่างเดียว นี่ยัง พอเป็นยามมาเลยเนาะ อ่ะอ่ะ อันนี้ดีละ
นี่ปลาคอ โดดแน่เลย ปลานิลปลานิล
ปลานิลอีกแล้ว เอา
ปลาช่อน
เป็นยางไปเอาขามาแน่แน่แก่เลย แก่นี่เรามองลงหูหัน แม่ตัดใหม่นี่หนีไปเห็ด การพาจะเล่ม
ลมก็แรงอีกเหมือนเนี้ย
พอแล้ว
กลับมาลมอีกแล้ว ไปยังไปยัง
ท่านสูตรโต
อืมอืม
ปลานิล
ปลาคอ ปลาคอกั้ง ปลาคอ นี่มันมีเอียนบ่วะ ยังไม่ยัง ปลานิลอีกแล้ว ไม่ต้องการ ยัง อ๋อ เอาปลานิ่นอีกล่ะ ปลาช่อนปลาช่อน
เออ ยากจัง ตัวเล็ก
ตัวน้อย ปลาช่อนเล็กปลาช่อนเล็ก กูบอกปล่อย
ว้ายเอาเบิด ไหนเลย โอ้ย
มีแต่ปลานิลเยอะ ปลานิล ปลานิลไม่ค่อยฉลาดเนาะ
ออกหมดแล้ว
มันวันนี้ตั้งแต่น้ำล้นหมดละมั้ง
โอ้ย
มันล่มมั่งมันหาว คือขนองอ่ะมันลมมันคือขนอง เลยไม่ค่อยทันมัน เวลาท่านมันดอก อู้ เออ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  เออ
โอ้ปลาอะไร
คือดีดแห้งแต่ว่า
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
ช่อนใหญ่เหรอ ไหนมาดูหน่อยดิ ว้าว นี่แหละ
เจอแล้ว
ตัวต้องการเอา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 ได้กินไหมได้กินไหมเนี่ย เออนี่ ช่อนใหญ่เลยเรียบร้อย
ได้แล้ว
นี่ครับ ผลงานเนาะ ปลาช่อนตัวใหญ่สองตัวเล็กสาม แล้วก็ปลายี่สบหนึ่งตัวเนาะ แปะซะเนาะ วันนี้ทำแปะซะ